สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา นักศึกษาจากมหาลัยรังสิตครับ จากคณะนวัตกรรมเกษตรครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีเพาะเมล็ดครับ
อุปกรณ์ในการเพาะปลูกของเราก็จะมี มีวัสดุปลูกคอเซ็ตแล้วก็เมล็ดพันธุ์ฟอกกี้ฉีดน้ำ แล้วก็กระบะในการผสมดิน แล้วก็ ถาดเพาะขั้วค่ะ
เมล็ดผักนะคะก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ ก็จะมีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะ แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ
ส่วนวัสดุปลูกที่เราเตรียมนะเตรียมมาปลูกในวันนี้นะครับ มีอยู่ สาม อย่างคือ มูลไส้เดือน แกลบดิบ และขุยมะพร้าวครับ โดยใช้อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ครับ แล้วก็ขั้นตอนแรกคือผสม สาม อย่างเข้าด้วยกันครับ ครับเราก็นำดินที่เราผสมแล้วมาตักใส่ในถาด เพาะของเรานะครับที่เตรียมไว้
ครับนี่จะเป็นเมล็ดแตงกวานะครับ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เราจะทำการใช้ขั้วลงไปนะครับ การสังเกตขั้วดูง่ายๆนะครับ ดูที่ปลายครับ ตรงนี้ครับคือขั้วมันครับ เราจะใช้ตรงนี้ลงดินครับ ครับ ปักลงไปหนึ่งเซนครับ หนึ่งหลุมเราจะใช้สองเมล็ดนะครับ ใช้ขั้วปักลงไปครับ ครับ ต่อไปจะเป็นเมล็ดถั่วฝักยาวนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ขั้วลงดินเหมือนกันครับ ขั้วก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ตรงนี้ลงดินนะครับ เหมือนเดิมครับ จุ่มไปเพียงหนึ่งเซนครับ หลุมหนึ่งเราจะใช้สองเมล็ดเหมือนเดิมครับ เพื่อเพิ่มอัตราการรอดครับ ครับ เราจะเป็นเมล็ดแตงโมนะครับ ต่อไปจะใช้ขั้วเหมือนกันครับ วิธีการดูขั้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สีขาวๆ จะอยู่ปลายเมล็ดครับ เหมือนเดิมครับ จุ่มลง ถาดที่เราปลูก นี่ครับ สองเม็ดนะครับ ขั้วอยู่นี่นะครับ เอาขั้วลงไป โอเคครับ
เราก็นำป๊อกกี้มาฉีดน้ำนะคะ เปลี่ยนทาง รดจนชุ่มเลยนะคะ แล้วจากนั้นเราก็นำเมล็ดพันธุ์ที่เพาะไว้เอาไปไว้ในที่ร่ม แล้วก็อากาศถ่ายเท สี่ถึงเจ็ด วันเมล็ดก็จะเริ่มงอกให้เราเห็นค่ะ
หลังจากที่เราได้เพาะเมล็ดได้ครบ สี่ถึงเจ็ด วันแล้วนะคะ ก็ต้นกล้าของเราก็จะงอกขึ้นมา และแล้วก็ลักษณะของมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็คือต้นกล้าของผักสลัดค่ะ แล้วก็ต้นของแตงโม ต้นบวบ แล้วก็ต้นมะเขือ แล้วก็ต้นโหระพาค่ะ
ครับหลังจากที่เราได้เพาะเมล็ด ในถาดเพาะไปแล้วนะครับ ผ่านไปสองสัปดาห์นะครับ เราจะทำการ ย้ายต้นกล้าเพื่อลงกระถางนะครับ เพื่อจะปลูกต่อไปทั้งนี้ในการย้ายมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
อย่างแรกก็มีกระถาง มีวัสดุปลูก แกลบดิบ ขุยมะพร้าว มูลไส้เดือน มะพร้าวสับ แล้วก็ต้นกล้าของเราครับ ขั้นตอนแรกก็คือนำวัสดุปลูกที่เราเตรียมมาใส่ผสมลงไปครับ เราก็นำวัสดุปลูกสามอย่างที่เราเตรียมไว้มาผสมกันแล้วคนให้เข้ากันครับ ครับ และ อย่างแรกนำกระถางมาแล้วก็ นำ มะพร้าวสับมาเป็นรองพื้นข้างใต้ครับ เราก็นำต้นกล้าลงกระถางแล้วก็ใส่วัสดุปลูกเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยครับ แล้วก็ช่วยกดให้มันกระชับขึ้น แล้วจากนั้นเราก็ใช้ป๊อกกี้ฉีดน้ำให้ชุ่มครับ
หลังจากที่เราได้ย้ายต้นกล้ามาปลูกในกระถางแล้วรดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะย้ายกระถางไปไว้ในที่ร่มที่อากาศถ่ายเทประมาณสักสองสัปดาห์ เพื่อจะให้ต้นกล้าพร้อมที่จะลงแปลงต่อไปค่ะ
ขอบคุณที่รับชมในการการสาธิตการเพาะต้นกล้าวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ